ทน
นั่งกับแม่ค่ะ
เบนเทน เบนเทน เบนเทน
อะไร
สวัสดีครับก่อน
ครับตอนนี้ที่จะมารีวิวการดูปลาสิ แล้วที่ปลาที่ออก
โอ้วาซิโอ
เห็นไหม น้ำไหลมาจากตรงนู้นเลยนู่น
อ๋อน้ำมันไหลลง น้ำมันไหลมาจากตรงนู้นลูก
น้ำไหลมาจากตรงนู้นน้ำไหลลงนะครับ มีปลาเยอะมากเลยนะครับ
เออ
มีปลาลิงด้วย
ไหนป้าสีอะไร ตัวนั้นใหญ่มากเลยนะดูดู เออ ตัวไหนอะใหญ่มากเลยอะ
มันใหญ่มาก
เนี่ย
เป็ด
ตัวนี้สีอะไรตัวนี้สีอะไร เทนเทนเทนเดี๋ยวหัวทิ่มลูก โอ้ยกระโดดเลยอ่ะ กระโดดเลย <laughs> ไปชี้มัน ไปชี้มันนะ นั่น อย่าทำอีกนะ เห็นไหมอย่าหยอกมันเล่นเห็นไหม นี่
ตัวนี้แหละตัวใหญ่ๆนะ
อ่ะปื้มไม่ถอดแมสปื้มอ่ะปื้มไม่ถอด อ๋อกินน้ำปื้มจะกินน้ำ งั้นไปละ bye bye พี่เทน bye bye ก่อน